โอ้ ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้อะ เดินมาเจอ
คุณอย่ามากวนเนี่ยไหนบอกคุณจะเผาบ้านนี้ทิ้งไง
ก็เนี่ยบ้านใหม่
อ๋อมันก็อยู่ที่เดิมชัดๆโอ้โหผมเปิดเซิร์ฟค้างไว้ไม่กี่วันไม่กี่ปีคุณสร้างถึงขนาดนี้แล้วคุณไปเอาส่วนผสมมาจากไหนครับเนี่ย
เสกมามั้งขุดเอาดิ
เหรอ หน้าตาของคุณผมโอ้โหดูมันเลอเลยมาถึงวีฮะเป๋า คนเราคิดถึงกันโอ้โหฟาร์มวัวฟาร์มหมูเอ้าทำไมกระจกตรงนี้อ๋อมีกระจกให้นี่ด้วยอะไรนะ carrot field wheat field โอ้โหอ้าวทำไม V skin เป็น skin แบบนี้ครับไม่เป็นไอ Aaron แมนแล้วล่ะฮะ
ครับ เนี่ยผมรักอนุรักษ์ของเก่า
อ๋อเหรอ
โอ้ยแหละ
อ้าวแล้วเป๋าอ่ะ อ้าวเป๋าก็เปลี่ยนด้วย ทำไมเป๋าเป็น skin แบบนี้เฮ้ยประตูโดนถล่มทลายทำไมเป๋าไม่เปลี่ยน skin นะฮะ เป๋า เป๋าปิดไมค์หรือเปล่าครับ คุณดูซิคุณปิดไมค์หรือเปล่าคุณเงียบไปเลย
โอ้ใช่ครับ ผมพูดมาตั้งนานครับ ผมปิดไป
โอ้โห ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้
ผมเสียใจมาก
แล้วคุณทำไมเปลี่ยน skin ไม่เปลี่ยน skin อ่ะ
ผมขี้เกียจครับ
อีกแล้ว
เดียวเลย
พวกนี้ อนุรักษ์ของเก่าจริงๆเลยของผมเต็มเลยเนี่ย เฮ้ยโหหนังสือที่นี่เต็มเลยอ่ะมันจะได้อะไรเพิ่มขึ้นเนี่ยพอเอาหนังสืออะไรมาใส่เนี่ย
ได้เลเวลเพิ่ม
โอ้ เวล7เลย Enchant Book Protection I am the long get be hard เฮ้ยแล้วที่เก็บของเราอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อผมย้ายของมาอยู่ข้างนอกยังไม่ได้เอาใส่เลย
โอ้โหตรงกล่องตรงนั้นใช่ไหมเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดโอ้โห
เยอะๆอ่ะ
อ้าวแล้วที่นอนอ่ะ เฮ้ย
รีบทำเลยนะเดี๋ยวตาย
เออ ไม่คงไม่คิดกันเลย
เออนั่นดิ
ที่นอน
นั่นสิ
โอ้ของมันโอ้โหของมันกระจายไปข้างนอกเต็มเลย And you เฮ้ย Bane of Arthropod
เคาะทำไมเคาะทำไม
เฮ้ยโอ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 ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้อนรับไม่ต้อนรับ
ผมเจอ
เฮ้ยบอกว่าอย่าเคาะเอ้ย
เฮ้ยใจเย็นฮะสมัย3โอ้โห
โอ้ ยแหละ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตอนแรกเราอยู่ไหนนะ เอ๊ะยังไง
เฮ้ยเตียงเราอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ คุณเอาไปทิ้งที่ไหนปะเนี่ยคุณไป drop ตรงไหน
เตียงอยู่ในนั้นแหละ
ไม่เจอผมเปิดมาหมดแล้ว
อ้าวเวรแล้วไง
มันเป็นความผิดของคุณนะคุณเอ็ม It's all your fault. It's all your fault. เฮ้ยเดี๋ยวผมปิดให้ไอ้นี่ก่อนฮะ ผมเปลี่ยนเอาไอ้นี่ออกเลยฮะโอ้โห
อะไรอ่ะ
เอาอันนี้ไงไอ้ฝนตกไงหายไปไงมันรำคาญ เอาแล้วห้องด้านล่างเรายังอยู่เหมือนเดิมไหมเนี่ย
โยโย
โอ้เหล็กเต็มเลยโอ้เสบียง โอ้ไม้โอ้แครอทโอ้ดินโอ้หินโอ้แครอทโอ้ไม้ โอ้เราต้องไปบุกเบิกเนี่ยเราต้องไปดินแดนทะเลทราย เพื่อที่จะไปโอ้ยเอ็นวิว ไปหา Enderman Enderman ใครจะไปกับผมบ้าง
ผม
ผมวี
ไม่ไป
คุณไปเปลี่ยน skin เป็นไอรอนแมนเถอะดูแล้วไม่ขลังเลยดูแล้วคุณไม่มีความขลังเลย
อ่าโอ้ย
คุณไม่มีความขลังในหัวใจคุณเลย
นี่
ทำไมคุณเป็นแบบนี้โอ้ใครกินข้าวยังไม่หมดกินให้รีบกินเลยนะ
ใครอ่ะ
เต็มปากเต็มคำไม่สนใจตะเกียกตะกายก็ยังไง
ไอ้รู้นะ
อย่ารู้นะว่าใครกินข้าวอ่ะ
โดนแน่
อย่า อารมณ์ไม่ดีโมโหอยู่เนี่ย
กินข้าวกับอะไรนะ
ใครกินอ่ะ
ใครกินข้าวกับอะไรอ่ะ
กับไส้กรอก
กับไส้กรอก โอ้โห พอมันสร้างใหม่ปุ๊บมันเอา ถ่านไปไหนหมดวะเนี่ย เอ้ยเอาถ่านกับผมดีกว่า
ฐานอยู่นี่ครับ
คุณไปเอาของย้ายกลับมาเลยนะเอ็ม
ขี้เกียจอะ
เลิกไปคิวเวิลด์เลยไปโอ้โห
ป่ะป่ะป่ะ
เฮ้ยอย่าผมพูดเล่นเดี๋ยวคนดูเขาไอ้นี่
<laughs>
เดี๋ยวเป๋ากวีเขาจะไปคิวเวิลด์กันนะฮะ
ได้ครับ
แต่ต้องรอนิดนึงครับเป๋ากวีเขายังไม่ได้ซื้อครับ
ผมก็รอคุณวีอยู่นะครับ
เฮ้ยเอ็มไก่ไปไหน
ไก่อยู่ข้างบน
ใช่ครับใช่ข้างบน
ฮะ
เฮ้ยแล้วใครทำให้ไก่มันลงมา
เออเนี่ยทำไม ไก่ผู้ที่
เอ้ยเอ้ยเขาเองแหละ
ไก่ถูกเลือก
น่าจะเป็นเขาเองแหละ
เฮ้ย
ทำไมเจ้าเป็นคนแบบนี้
เดี๋ยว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  ไอ้ไก่ไอ้ไก่ที่ถูกเลือก
You can stole from my house ทำไมมันโอ้เราปล่อย
จะโดนเลือกหลายคนแล้วดิ
เราเปิดเซิร์ฟค้างไว้เปิดไว้กี่หกคนแล้วเนี่ยตอนแรก4คน You can store
ไก่มันลงมาเต็มเลย
ก็มันวางบล็อกไงมันเลยลงมา
แล้วใครไปวางอ่ะ
ไอ้เป๋า
ผมนี่แหละครับ
มันคือไก่ที่ถูกเลือก
เป็น ความผิดมหันต์ อันร้ายแรงของผมเอง
ทิ้งขยะก่อนอันไหนไม่ใช่ทิ้งเลย เฮ้ย attack damage มันบอกค่า damage pickaxe fishing rod fence เอาไป
ซะงั้น
อะไร
ดังนั้นอะไร
Smite
<laughs> บอกแล้วครับ
เออมันต้องมีไอ้นี่นี่หว่า
พอลงมามันไม่มีทางขึ้นครับ
เอาแล้วเห็นไหมเป็นความผิดของใคร
นี่ครับ
ไม่รู้
เอ้ยมีบันไดอยู่กลัวอะไรแหม่
บันได
You can steal from my heart. Hello โอ้โหมันออกมาได้อยู่แล้วล่ะมันบินได้ อ๋อมันขึ้
มันบินได้แค่บล็อกเดียวเหอะ
นบันไดไง
มั่ว
อ้าวไก่เราทันโอท็อปอ่ะเปล่า ไก่โอท็อปอ่ะรู้จักป่ะ
ตีกล่องออกตีกล่องออก
ขายอะไรไก่โอท็อปเนี่ย
เว
ฮะ
อืม
ตามมาตามมา
เอาให้ตีกล่องออกเหรอ
อ่า
กล่องที่ไก่อยู่ด้วยนะ อ๋อทำไมตีไม่ออกวะอ๋อออกละ
เว ไปลงมาดิ
เฮ้ยมันแหลกแหลก แหลก
Goodbye my friend you never see me again อ้าวไม่ช็อตแล้วเริ่มปฏิบัติการไม่ช็อต
แล้วจะเอากล่องไปไว้ไหนจะย้ายของไว้ไหนโถเอ้ย
ด้านบนไงคุณก็ไปสร้างหลังคาด้านบนบ้านดิรู้สึกว่าด้านบนไอ้นั่นโอ้โหคุณตอนแรกบ้านก็ดีอยู่แล้วนะรู้สึกว่าโอ้โหมันแบบเป็นนิรมิตเมืองโนวิดนะ
เดี๋ยวก่อนเลย
เฉยๆอะบ้านเก่า
เนี่ยแล้วคุณคิดว่าบ้านนี้เจ๋งนักเหรอเดี๋ยวให้คนดูประเมิน
บ้านใหม่ก็เฉยๆเดี๋ยวพังใหม่อะ
อ่ะ
เฮ้ยอย่าผมขอโทษพี่อย่าทำเลยพี่
เว
พอแล้ว enough is enough
แล้ว
มาเว
หายช็อตยังเนี่ย
หายแล้ว
นี่มานี่มานี่ มานี่สิ
ไปไหน มันตุกตุกไงไม่รู้อ่ะมัน
อะไรอ้าวช็อตอยู่ช็อตมาแล้วกลับมาช็อตแล้ว
โอ้ยดรอปของอ้าวของหาย
Yeah, wheat field wheat field
เห็นอะไรไหม
beware โอ้โหเลยอีก
โอ้
ไม่แบ่งอ่ะ ใครอยู่ด้านล่างเนี่ยอ้าววีทำอะไรด้านล่าง
ผมกับวีครับ
ทำอะไรอยู่ด้านล่าง
ลงมา สู่ความเวิ้งว้างครับอันไกลโพ้น
เร็วเราต้องไปดินแดนทะเลทรายเพื่อไปหา Enderman จะได้จบเกมนี้สักที ไม่งั้นมันไปต่อ part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เร็ว เราไม่อยากให้มันยืดยาวมากนักพลทหาร
เพชรมีแค่4 เม็ดคิดจะสู้กับดราก้อน
นั่นน่ะสิ
อะไรนะ เพชรมีแค่4เพชรคิดจะสู้กับดราก้อน
เพชรมีแค่4
เฮ้อ
เม็ด
อ๋อเม็ดแค่มีอะไรเม็ดแค่4เม็ด
เออไปเรียนประถมไป
อะไรเม็ดแค่4เม็ด
เพชรแค่4 เม็ดจะไปสู้กับดราก้อน
ก็ผมก็บอกแล้วเพชรก็แค่4เม็ดคิดจะสู้อะไรกับดราก้อนผมพูดแล้วเมื่อกี้ ก็สู้ได้เรา
เมื่อกี้คุณบอกเม็ดแค่4 เม็ด
ผมบอกเพชรแค่4เม็ดคุณไปกลับไปฟังเลย
โดนแน่
ไม่ผมบอกว่าแนวเราใช้ธนูยิงไงธนูยิง บริการเปิดปิด
ไปนะวีเจอกัน
เออรอฉัน้ด้วย
โอ
<laughs> โอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุก
ข้าวตีนะแต่แครอทไม่ยักกะตีแหม
ทำ แครอทไม่ได้ใช้เลย
รอเป็นฉันรออยู่
แครอททำอะไรกินไม่ได้อ่ะ
ตีมันแครอทเอาไว้ กินเลยเลย
มันเพิ่มเท่าไหร่อ่ะ
เพิ่มสอง
เนี่ยเพิ่ม2เอง
ตั้งสอง
ไอวีครับคุณวีครับคุณกวีครับคุณไปไหนครับ
ครับ วันนี้คือผมแหละ
แล้วปลูกด้วย
ครับพี่ครับพี่
มาครับคุณกวีครับ
ไหนอะ
ถึงขึ้นแล้วครับ
ลำบากลำบนเป็นสนใจ
เอาผมเอาหลงเอาอยู่ไหนอะเอา
Let's give it to the pig.
เอาให้ผมลงไปรับปะเนี่ย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ใครหิวบ้าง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 
ผมไม่หิวครับ
ใครหิวบ้างใครหิวบ้างหนูน้อยหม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 ูน้อย โอ้มาที่นี่เป็นซุปเปอร์สตาร์หมูเลย หมูมีลูกเต็มเลยตรงนี้
โอ้ยเนิร์ดเนิร์ด
ว้าว amazing amazing
ผมตกอะผมตก
โอเคมันมีความรักกันหมดทุกตัวแล้วล่ะ ยกเว้นตัวนี้ โอ้ยกินอีกกินพอแล้วไม่ต้องกินอีกแล้วพอ ไอตัวนี้ความรักเกอร์เลยforever alone ไปนะลูก ใครหิวบ้างใครหิวบ้างชนะสี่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 มากินกินให้หมดกินให้หมดกินให้หมดเลย กินให้หมดกินให้หมดโอเค
เหลือไว้ให้คนมั่งนะ
โอ้โห โอ้โหคุณจะกินหญ้าเหรอครับ
<laughs>
เอาไหมล่ะครับ โอเค I have the carrot 7 carrot and 9 seeds and pumpkin pie โอ้ผมดูพวกคุณแล้วไม่เปลี่ยน skin เนี่ย มันดูแล้วมันยังไงไม่รู้
อ้าวผมอนุรักษ์ของเก่า
วีวีผมเนี่ยทางเนี้ยทางไปสู่นรก
อืมไปเถอะ
<laughs> เป็นทางใหม่เป็นทางที่ Highway to Hell
The Fast ป่ะ
เออ
Hell the Fast
I want a highway to hell Highway to hell เอ็มเขาทำอะไรอยู่อ่ะ
โอ้ย ผมตกครับ
เอ็มผมหมายถึงเอ็ม
ว่า
ผมตกครับ
ผมหมายถึงเอ็ม
ตกครับ
<laughs> คุณกวนผมใช่ไหมอันนี้ทำเตียงแบบไหนเนี่ย
ผมปะ
เปล่าทำชั้นสอง
ต้องทำ แล้วคุณจะทำอีกเหรอ
เอ้าทำไมอ่ะ
ครับพี่เขาไม่มีอะไรครับพี่
เออ
ปล่อยให้ builder ทำไป
เดี๋ยวโดนนะครับ
เราอย่าไปกวน builder เลยไม่งั้นเดี๋ยว builder เขาจะเครียดและทำลายบ้านทิ้งซะ
อย่าเลย
<laughs>
เฮ้ยไปทะเลทรายผมหน่อยเร็วเป๋า
ไปครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเอาดาบไปไอ้นี่ก่อน เฮ้ยได้ไป14เลยโอ้โห looting one and sharpness โอ้ไม่น่าที่โอ้โหเวลเหลือ2เลย ไป
โอ้ยผมตกยังไงไม่รู้ อะ
Let's get physical physical
ได้ knockback มา ได้ knockback มา
เดี๋ยวผมต้องไปเอาไม้มาก่อนเพื่อเป็นกันไอ้นี่วีไปด้วยเปล่า
อันนี้มันนึง
เฮ้ยผมต้องการ
ออกเดินตามหาทะเลทราย
นึงผมขอนี่ก่อน
อะไร
ปรับอะไรสักอย่างหนึ่ง
เอาพัมกินไปหน่อยโอเคอาหารไม่ต้องกลัวมีอยู่แล้วไป
มีอะไรครับ
ไป
เฮ้ยผมเจอโกเลมเพื่อนยาก
เฮ้ยเดี๋ยว อย่า เดี๋ยว เหล็กไหนเหล็กเอ้ยโอ้โหจะลงตรงนี้แล้ว
Go let's go
เดี๋ยวผมทำชุดก่อนชุดใหม่ก่อน Aaron ตึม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  Iron chestplate Iron chestplate เหรอใช้เท่าไหร่เนี่ย
ผมไปแล้วนะจ๊ะ
ใจเย็นรอก่อนดีเฮ้ยไม่คิดจะรอ
ไม่อะไม่เคย
Let's get physical physical
นี่ใส่แค่หัวก็หล่อแล้ว
ใส่หมดเลยอะ
อ๋อ ดูดีมีออร่า
ไหนออร่าผมอยากเห็นมากเลยผมไม่เคยเห็นออร่า
เอาเวล99ก่อนครับ
คุณไม่ไปจุดเตีย
อ๋อมีจุดติด้วยอ่ะ
ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเก็บของกัน ธนูมียังมีก็ยังธนู
ผมมีแล้วครับผมมีแล้ว
โอเคไป
รอฉันด้วยพวกเธออยู่ตรงไหนกัน
ไปทางไหนครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับคุณอยู่ไหนฮะผมอยู่ตรงทางนี้ครับ
ทางนี้ทางไหนครับ
วีไปทางนั้นนะครับ
มาทาง
ไหนอะทางไหนอะ
ดอกบัวสิครับ
ทางไหนฮะ มาผมจะพาไปดินแดนใหม่
ดินแดน
โอ้รู้สึกว่าที่นี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะเนี่ยอ้าวแล้วเป่าอยู่ไหนนะ
อยู่ข้างหลังครับ
ตามมาตามมา
อ้าว ผมให้ผมกลับมาทำไมครับ
ก็ทางนี้แหละฮะผมอยากให้คุณมาทางนี้ที่จริงผมก็อยากจะไปทางนู้นแต่ผมอยากให้คุณมาทางนี้
โอเคครับ
โอ้โหเอ็
ข้ออ้างข้ออ้างข้ออ้าง
มเขาเปลี่ยนสถานที่แห่งนี้คือผมเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน1.6.2 แล้วก็มันต้องโหลด texture pack ใหม่เดี๋ยวผมไปโหลดมาใหม่แล้วกันจะได้ดูอัลฟาดูสดใส มันดูคลาสสิกหน่อยนะฮะ
แบบใหม่ใช้ texture pack ไม่ได้
อ๋อจริงดิ ใช้ไม่ได้แล้วเหรอ
ลองกด option ดูดิ ไม่มีคำว่า texture pack มีแต่ resource pack
แล้ว resource pack นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าคงเป็น texture pack มั้ง
อ๋อ
รีสอร์ทเหรอ
รีสอร์ท นอนได้อะ
ไปแล้วครับเราต้องไปกันแล้ว
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยเรายังไม่ได้นอนกันเลยนะครับ
เออว่ะ คำถามโอ้ยไม่เป็นไรเราต้องปักหลักเชื่อมั่น
เหรอ
ห้ามตายห้ามตายกันเด็ดขาด
เหรอ จริงเหรอ
ขอให้คุณจำผมไว้ถ้ามีคนใดคนหนึ่งตายผมจะไปรับ ผมจะไม่ผิดสัญญา
จริงอ่ะ
จำคำผมไว้เลย
โ
เครียด
<laughs>
อเค
ผมแค่ให้จำ
โอเคเดี๋ยวผมจด short note ก่อน
เฮ้ย เอามาเอาจริงนะเนี่ย ไม่ต้องห่วงผมมีดาบคราฟมาพวกคุณไม่ต้องกลัวหรอก
จริงอ่ะ
ตัวอะไรก็ทำผมไม่ได้ เฮ้ยเป๋าห่างๆหน่อยห่างๆอีกนิดนึงก็ค่อยปักก็ได้ไฟอ่ะ
อืม
ผมพอดีผมรวยฮะ
อ๋อ คนพูดแบบเนี้ย
สไปเดอร์แมน
คนพูดแบบเนี้ยตายเพราะไฟมาหลายคนแล้วนะ
อืมพูดสิครับ
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ใครเห็นไหมคุณไม่ยอมปรึกษาพวกพ้อง เอาวี
อ๋อ ซอมบี้ถือดาบ มา
ซอมบี้ที่รัก
ปราบมือกับเจ้าเอง
แล้ว
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคุณไม่มีวันตายเนี่ย
ดูคุณวีครับ ใส่หมวกอย่างเดียวครับ
ถ้าคุณหิวคุณก็บอกผมผมมีเสบียงอาหารให้คุณครบพร้อม
ดูคุณวีครับคุณวี คุณวีวิเทมู
วีเถิก เห็นไหมเนี่ย
ฆ่ามาร
ช่วงนี้
เนี่ย เห็นป่ะ
ทรัพยาก โอ้ยตุกตุก
ไม่ต้องห่วง
ไปล่า skeleton ดีกว่าผมอยากได้
โอ้กระตุกอะไร
โอ้ skeleton 4 ตัว
โอ้โหเฮ้ยวีขอถอนคำพูดนะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องห่วงผมปกป้องคุณเอง
สอย สอย สอย
โอ้เห็นไหมได้เวลเยอะเลยมาที่เนี่ยเนี่ยได้ธนูลูกธนูเยอะเลย
ไปเก็บมาให้ผม
เผื่อผมด้วยสิ
เดี๋ยวต้องเอาธนูไปครับ
ลูกธนูมาให้ผมผมต้องการมา
เอาเวลเอาเวลเฮ้ยธนูปักใครธนูปักหัวเข่านี่ โอเค
ผมต้องการลูกธน
I got เอาธนู
ู
ไปแล้วอย่าลืมปักไฟด้วย
โอ้ยมันนึงแหลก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 โอ้ยแหลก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 
เอ้ยโอ้ฆ่าทัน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 
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บลุม
แหลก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 
โอ้ย
โอ้ยแหลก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  เฮ้ย Enderman
ไหนฆ่าเลย Enderman ฆ่าเลยวี
ตอนนี้ไปแล้ว
อุ้ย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 ใครยิงตูด
เฮ้ย Enderman เห็น Enderman แล้ว12 นาฬิกา เที่ยงคืน15 นาที ฉันนั้นแค่อยากขอ ฉันอยากไม่อยากตายตอนนี
อยากมีเธอได้
้
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
วีออกเกมวีจะตายแล้ว
แล้ว ผมมาช่วยแล้ว
อย่าตายอย่าตาย
มาช่วยทุกคนอุ้ย อุ๊บผมมาช่วยทุกคนแล้วอุ๊บปุ๊บปุ๊บลุงวัด
ถ้าตายถ้าใครตายก็หนีไปไม่ต้องห่วงข้าพเจ้า
โอ้ยอ้ออ้อ
ถ้าใกล้ตายแล้วหนีไปหรือออกจากเกม
อ้าอ้าแม่ตายแล้ว
ไม่ต้องห่วงข้าพเจ้า
อ้า
อ้าว Enderman อ่ะ
ผม Enderman อยู่บนแถวนี้แหละผมไปตีมผมไป
โอ้ยผมฆ่าแล้วผมฆ่าตายไปแล้ว
เฮ้ยเก็บสีลูกแก้วมันมาได้เปล่า
ไม่ได้ครับ มันไม่ drop
โอ้ที่นี่โหนี่ปรับกราฟิกเอ้ยปรับ game mode ยากเลยเนี่ย โอ้โหเฮ้ยดงซอมบี้เลยอ่ะเก็บเวลมันตรงนี้
โอ้ยลุงรอผมก่อนผมแหลก
นี่อยู่นี่อยู่นี่เอง โอเค
โอ้โหเยอะมาก
เฮ้ยแต่ฆ่ายากเว้ยเฮ้ย
ผมช่วยเอง
เฮ้ยโอ้โห ใครหิวบอกใครหิวบอก โหเวลกันมันอะ
สำรองอาหารมาไว้
เวลกันมันอะ น่าจะมีม้านะหาม้า มีมาแล้วล่ะไม่ต้องห่วง เอ้ยโอ้โหเฮ้ยเอ้ย โอ้โหบินเลยผมอัปเกรดดาบผมมันกระเด็นกระดอน
โอ้ยของผมก็กระเด็นของผม knockback
knockback เอ้ยผมไม่รู้จัก knockback ผมรู้จักแต่บล็อกแบ็กบล็อกแบ็กรู้จักป่ะ
โอ้ยแหลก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 โอ้ยแหลก
วีเป็นไรโหลดอะไรไว้อยู่เปล่าบิดทอลงทอเลนยูทอลงทอเลน
ไม่รู้ อ๋อปิดแล้ว
ลงมาโอ้โหเวลเต็มใต้น้ำเลย ละอองเต็มเลยสีเขียวๆเนี่ย ดำน้ำเพื่อเอาเวล นี่คือเหตุผลที่เรามากับพวกเจ้า
ดับน้ำ
ผมสายบูครับ ผม มีคำว่าหยุดไม่มีคำว่าหยุด
เออ
เดี๋ยวคุณไปเล่นคิวเวิลด์คุณไม่ต้องไอ้นี่หรอก รับรองมัน
อุ้ยอะไรข้างหลัง
เฮ้ยถ้าใกล้ตายแล้วออกเกมวีผม
ก็กะจะอ๋อ
ไม่ครับผมไม่มีคำว่าออกผมไม่มีคำว่าออกผมบู
ให้คำมั่นสัญญาคุณแล้วคุณจะไม่ตายกับใคร วีผมจะปกป้องคุณเอง
ดีมาก
คุณจะเดินไปไหนอะคุณเปิดอะไรโหลดอะไรวะเนี่ยลองพิมพ์1 1ซิโอ้โหกระเด็นเลย
โหลด
เขตทะเลทรายอยู่ไหนเนี่ย กี่วิขึ้น
ฮะ
เอ้า
กี่วิขึ้น
กดผิด
อ๋อ
กี่วิขึ้น
อ๋อ อันนี้มันนึง ลุกลุกลุกก็ขึ้นมาทันทีอ่ะ แต่มันเหมือนแบบ
โอ้ เฮ้ย enemy spotted
อ๋อเอ้ยยัง
enemy spotted enemy spotted
Roger that Roger that
เดี๋ยวทำที่ปักมาก่อนโอ้ยไม่งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านไม่ได้
ไม่ต้องกลับครับ
อ้าวแล้วเราจะทิ้งเอ็มไว้อย่างนั้นเหรอ
นั่นสิ ถ้างั้นกลับก็ได้
บ้านเราก็ยังที่นอนเราก็ยังไม่มีนะ
โอ้ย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 กระตูด
Let's go physical physical Let's go physical
อืม
เฮ้ยเราเจอดินแดงแห่ง หิมะ
ผมจะเอาทะเลทราย
อ๋ออ๋อ
เข้ามาทำไม
เราก็ไปหิมะก่อนเผื่อเจอทะเลทราย
อุ้ยอุ้ย มาไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวซอมบี้ไม่เคยกลัว อะไร skeleton หลบหลอกดิฟดิฟ
โอ้ ฆ่าหมูทีหมูบินเลยนะ
ดูตรงเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อ Enderman หายเลย
นี่ไงนี่ไง
เอ๊ะแล้วมันจะไหน
อ๋อเข้าไปแล้ว
นี่ครับนี่ครับอยู่ตรงผมอยู่ตรงผม
Okay I will kill him for you
นู่นมันหนีไปอยู่นู่นแล้ว
ไหนเอ้ยหนีเอาหนีอยู่หลังเอ้ย
นี่อ๋อ
เอ้ย
ไปไหนแล้วเฮ้ยไปไหนแล้ว
ผมต้องการอาหารน่ะตอนเนี้ย
ไปไหนแล้วขอบวก Enderman ก่อน Enderman หนีไปแล้ว อาหารเรามาอาหารอยู่นี่
ดึงโอ้โหซอมบี้มันเยอะมาก
เอาเฮ้ย เฮ้ยได้ลูกแก้วแล้วได้ลูกแก้ววิเศษแล้ว
creeper creeper
จัดการ creeper ไป มาช่วยฉันแล้วฉันมาช่วยแก <laughs> วีอย่าตายวี เอาอาหารไปเอาอาหารไป เดี๋ยว ทิ้งอะไรดีวะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าดูปักหัวเข่าโอ้ย
เอาอาหารไปเอาอาหารไป10 ชิ้น10 ชิ้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาวีชอป เฮ้ยซอมบี้โอ้
โอ้ย
บุกกันมาเรื่องนี้
ซอมบี้ถือทวนซอมบี้ถือทวนเหรอ